ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นะครับ รายการปั๊มแจก อยากติดตามนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มติดตามแบบ ง่ายๆในเว็บนะครับ ก็ให้เรากดยืนยันสิทธิ์พอยืนยันสิทธิ์ก็ให้ตกลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รับลิงก์ใช้งานนะครับ แล้วก็ให้เราก๊อปลิงก์มาทั้งหมดครับ Ctrl V ครับ กดเข้าสู่ระบบ ก็จะ Welcome อะไรเนี่ย ก็จะปรากฏชื่อคุณมานะครับ ก็ให้เรากด เริ่มปั๊มติดตามนะครับ แล้วก็มาจะมาดูกัน นี่นะครับก็มาแล้ว นี่ นะครับ รอก่อน นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ อาจจะแหลกๆหน่อย เพราะคอมผมมันกากครับ นี่นะครับ1115ครับ ได้27คนนะครับ ก็ดูนี่นะครับ ได้ จากเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้11153คนนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ทันดู นี่นะครับก็ต้องรออีกประมาณ15นาทีหรือ14นาทีนี่แหละผมก็จำไม่ได้ แต่แบบนี้ก็จะเป็นของ คุณใครก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ ปั๊ม กันได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็บอก ไว้ใต้ description นะครับผม